สวัสดีครับผม YIAMX อยู่กับผมและเกม FIFA Online 3 นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องเล่นๆ ที่เก็บเอาไว้นะครับ ว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจมากคะแนน ขนาดไหนขนาดนานนะครับ ตอนนี้มีเงินอยู่ 6 ล้าน นะครับ ลองดูว่า ถ้าผมเปิดหมด 17 กล่องเนี่ย มันจะงอกมาสักเท่าไหร่ อุตส่าห์เก็บไว้ตั้งนาน นะ คนที่เคยดองของก็จะทราบถึงความรู้สึกนะครับว่ามัน อยากจะเปิดเห็นแล้ว 4-5 กล่องแล้วมันอยากเปิดอะไรอย่างนี้ ผมเก็บไว้ได้ 17 กล่องนะครับ หมดความอดทนครับ จะต้องเปิดมันเดี๋ยวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยผมจะ พอดีว่าผมนั่งคิดอยู่เล่นๆคนเดียวนะครับว่า ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากเติมตังค์ เราร่วมกิจกรรมมาโดยตลอดเรามีเงินแล้วเราอยากจะ ทำให้เลเวลของผู้จัดการเราเร็วๆเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ ผมก็ดันไปคิดสนุกๆได้ว่า มันมีกล่องชนิดหนึ่งที่สามารถใช้ เงิน EP ซื้อได้นะครับ ผมก็จะลองซื้อดู ว่า มันมีโอกาสได้ จำลองลีกด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้เรานั้นสามารถที่จะ ทำ quest ที่มีอยู่ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เลเวลจะได้เร็วๆ มีลุ้น XI ด้วย นะครับ เพราะว่า quest หลังๆเนี่ย quest ที่แบบว่าเราสามารถทำสำเร็จไปถึงแบบขั้นที่ 3 ขั้นที่ 4 ขั้นที่ 5 เนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่เลยจะมีการ์ดที่เราสามารถลุ้น นักเตะ XI ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังแตกตื่นตื่นตูมกันเรื่องของ เธียร์รี่อองลีนะครับ ที่ประกาศแขวนสตั๊ดไปนะฮะส่วนตัวผมก็มีนะครับอองลีก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะ เพราะว่ามันไม่ได้ลบ patch นี้นะครับ <laughs> เกาหลีเขายังใช้เตะกันอยู่เลยนะครับ คนไทยรีบเทขายกันทำไมไม่เข้าใจนะ มา เรามาดู70 ก่อนเลยแล้วกัน ดูซิว่าจะมีตัวถึงล้านบ้างไหมนะครับ 70หลักหมื่น หลักพัน ตัตตินี่ก็สำหรับคนที่เล่นตัตติอยู่นี่ก็ไม่รู้จะไปวันนี้วันพรุ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ก็อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็อย่าไปตื่นเต้นครับ มี เกิดมาแล้วก็ดับไปนะครับ สัจธรรมครับ นักบอลก็แก่ตัวก็เลิกไปก็ปกตินะ มีอีกคนหนึ่งนะครับดร็อกบาเนี่ย ไม่รู้จะไปวันนี้วันพรุ่งนะก็ ไปก็ไปครับ เพราะตัวอื่นก็เข้ามาแทนนะ นักเตะก็ มีมาใหม่ แทบทุกปีนะครับ มีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆก็มีคนเกิดใหม่อยู่เรื่อยๆ อย่าไปซีเรียสนะ เขาลบไปเขาก็ให้เงินนะครับ บางทีผมนั่งอ่าน โพสต์ในกลุ่มนะครับบางทีผมก็งงๆว่า บางทีเราก็อ่านน้อยไปนะอะไรอย่างงี้ เขาก็เคยประกาศนะครับว่าถ้าสมมุติว่าจะมีการลบ ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยก็จะลบทุกปีนะครับแต่มันก็จะมีมาตลอด อองลีปีนู้นลบไหมปีนี้ลบไหมก็มันก็คนเดียวกันปะวะมันก็ต้องลบก็ต้องลบหมดเนี่ยนะฮะ จะมีว่าปีนี้ยกเลิกยกเว้นไม่ลบมันไม่มีหรอกครับมันก็ต้องลบหมดนะฮะ เอาแล้วผมลืมดูเลยนะครับว่ามันกี่ใบนะครับ ในช่วงนี้ก็ เดี๋ยวผมจะ ให้มัน forward ให้มันไปเร็วๆก็แล้วกันนะฮะ มาถึงตรงนี้ก็เหลือ6ใบ แล้วก็ ไม่มีแสงเลยแม้แต่ตัวเดียว นี่มันเป็นเรื่องน่ารันทดมากนะครับ ที่ เปิดกันขนาดนี้แล้วไม่มีหลักล้านมาให้แบบ ชื่นอกชื่นใจสักตัวหนึ่งเลยนะครับก็ นะ คนที่ดองไว้เยอะๆก็บางทีก็จะมี moment ที่ fail เหมือนผมเนี่ยนะครับ รู้อย่างนี้กูไม่น่าดองเลยนึกในใจ รู้อย่างนี้กูน่าจะเปิดมันให้หมดเรื่องหมดราวไปนะครับ อย่าไปเครียดนะฮะเอามาเลียเฮ้ยพี่มุ้ยยังไม่มานะครับอย่าเพิ่งละเมอ มาแพทใหม่นะครับ ราคานี้ก็มีคนถามผมหลายคนนะครับว่าพี่คิดว่า ถ้าธีรศิลป์มานี่ราคาเท่าไหร่ผมว่าถ้ามาช่วงแรกเนี่ย ผมว่าเป็นล้านอะเอาจริงๆอะผมว่าเป็นล้านอะ status ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับแต่คนไทยไง ใช่ไหม อย่างน้อยๆก็ผมว่าเป็นล้าน นะฮะแต่นานๆไปอันนี้ไม่รู้นะครับ ก็อาจจะต้องมีลดหลั่นกันมาบ้างแหละนะครับตามปกติของคนไทย นะฮะ ก็ถ้าที่ดูแล้วมีหลักแสนโผล่มาแค่1 2ตัวเองนะครับ2ตัวเป็นมหาเทพไปสักตัวหนึ่งนะฮะ2ตัวเลยนะฮะ <laughs> นี่ก็เด็ก อันนี้ลิเวอร์พูลนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะนี่ก็อาร์เซนอลนะครับ ไม่มีแสงเลยว่ะเฮ้ย ยังเหลืออีก6ใบอะ ความหวัง บัตแลนด์ เอ็นกูเอโม เฮอร์มาน มันดราก้อน ชื่อแต่ละท่านโอ้โหมันช่างเจ็บปวดหัวใจ6ตัว โอ้ย ตอนแรกว่าจะเปิดกล่องแดงด้วยนะครับแต่เห็นจากสภาพแล้วเนี่ย ก็ ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะฮะ ขออนุญาต ไม่เปิดกันแล้วกันนะกล่องแดงขอไว้คลิปหน้านะครับ ติดไว้ก่อน เพราะว่า จากการเปิดการ์ดบอลโลกมาแล้วได้ตัวนักเตะประมาณเนี้ย คือ ถ้าเราจะฝืนลุยต่อไปเนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้ว นะครับสำหรับรวมๆแล้วนะครับก็ได้ประมาณ 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณล้านหนึ่ง เก็บไว้17กล่องได้ล้านหนึ่งเอาเฮ้ยมีซ้ำเอาบวกโชว์ สำหรับคนที่อยากรวยโดยที่ไม่ต้องเติมเงินนะครับก็พยายามขยันร่วมกิจกรรม นะครับเงินผมส่วนใหญ่ที่ผมเติมก็เติม VIP แล้วครับนะก็ VIP นี่ทำให้เราได้เงินเยอะนะครับ นะทีมผมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะโชว์อะไรให้ดูว่า นี่ดูเจ็บใจไหม 1,793 manager นะครับเล่นเองนี่ไม่ถึงถ้าเล่น 1-1 นี่เลยประมาณนี้เลย ฝีมือเพราะฉะนั้นอย่าได้ท้า ไม่เป็นเลยกากมากนะครับคือ 2-2 นี่ยังดีกว่านะครับ Ranking Manager เท่านั้นหลายคนบอกพี่ใช้แผนอะไรวะโชว์สิครับเอาไว้ทำไม เอาไม่ใช่เข้าตลาดทำไมล่ะครับ มา จัดการทีมผมประมาณ130 ล้านนะครับก็ เดี๋ยวนี้ก็คงจะประมาณนี้กันหมดต่ำกว่านี้ก็นิดหน่อยนะครับสูงกว่านี้นี่ก็ มากมายนะครับแผนนี้ครับอินดี้ไหมครับ นี่คือแผนที่ผมใช้นะครับ บางคนอาจจะเห็นว่าตำแหน่งมันมั่วๆนะครับเพราะว่าบางตัวผมเพิ่งเอาเข้าทีมมาใหม่นะครับก็เลเวลมันยังน้อยอยู่ก็ เวลากด Simulation ก็จะเอามาเป็นตัวจริงนะครับมันก็จะได้ XP เยอะหน่อยแหละนะฮะเพราะว่าตัวล่างๆนี่ก็เป็นตัวจริงแหละครับถ้าเวลาเล่น ranking จริงก็จะกดเลือกตัวที่ดีที่สุดขึ้นมานะครับแท็กติกเอาเดี๋ยวแนวลุกลับก่อนนะครับแนวลุกลับเป็นอย่างนี้นะฮะทำไมตัวนี้ไม่ขึ้น นะครับนั่นสิกูก็ว่าแล้วมันไม่ค่อยเติมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะน่าจะเป็นอย่างนี้ครับ ป้องกัน ลงเยอะๆครับนี่ช่วยกันนะฮะ กองหน้าผมนี่ยังเอาลงเลยนะฮะ เพราะว่ามันอึดนะครับมันอึดก็ให้มันวิ่งได้นะครับแล้วเป็นแนวค่อยๆต่อบอลแบบ ทิกิทากะนะครับก็ แท็กติกก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ ก็ไปลองใช้ดูผมไม่ได้รับประกันนะว่าจะ ได้ 1,700 1,800 อะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ลองดูไม่เสียหายนะครับก็เซฟภาพแผนเก่าของท่านไว้ลองเอาแผนของผมไปใช้ถ้ามันดีก็ใช้ต่อไปถ้ามันไม่ดีก็ เลิกใช้ นะครับผมปรับเป็นแบบบุกเลยนะครับ ข้างบุกแหลกอะไรอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับก็ ค่อยๆสร้างสรรค์กันไปใครที่จะเอาแผนผมไปร่วมกับแผนท่านเดิมอาจจะเป็นแผนมหาเทพ ลุยสวรรค์นะครับ130 ล้านอาจจะได้ 2,000 ก็ได้ก็ลองดูนะครับสำหรับผมวันนี้YIAMX หลังจากเจ๊งแล้วก็สบายใจนะครับไปนอนได้นะครับสวัสดีครับ